วันนี้นะคะมิ้นมากับนาฬิกา TicWatch นะคะ เป็นนาฬิกา Smart watch กึ่ง Sport watch นะคะ ซึ่งตัวนี้เข้ากับไลฟ์สไตล์มิ้นมากเลย ทั้งชอบออกกำลังกาย ชอบปั่นจักรยาน ชอบวิ่ง แล้วก็สามารถใส่ไปเที่ยวได้ด้วยนะคะ ตัวนี้คือเมื่อเช้าลองไปปั่นจักรยานมาแล้ว เดี๋ยวมิ้นจะมาใช้ให้ดูว่าเจ้าตัวนี้มีฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะคะ ซึ่งเจ้านาฬิกา TicWatch ตัวนี้นะคะ หน้าปัดเป็นหน้าปัดแบบกลมนะคะ ซึ่งใส่เข้ากับไลฟ์สไตล์ใส่ match กับชุดได้สบายๆเลย วันนี้นะคะเรามากับ TicWatch นะคะ TicWatch ที่เป็นทั้งนาฬิกาสามารถใส่ในประจำวันได้ แล้วก็ใส่ออกกำลังกายได้นะคะ สามารถบอกเวลาบอก heart rate แล้วก็ sync กับโทรศัพท์ดูข้อมูลต่างๆได้เลย นี่นะคะ ก็บอกค่า HR ว่ามันเท่าไหร่นะคะ แล้วมันก็บอกว่าเนี่ยเท่านี้มันกำลัง warm up อยู่นะคะ ก็บอกได้ว่า resting heart rate ของเรา 85 max คือเท่าไหร่ของวันนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเดี๋ยวเราจะไปกรอก heart rate zone ได้นะคะ นี่เขาก็จะแบบมีกราฟให้ดูด้วยว่า เดี๋ยวเรา save แล้วมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมิ้นไปลองเล่นดูก่อนนะคะ วันนี้นะคะเรามาที่ม่อนแจ่ม นาฬิกาบอกว่า today in เชียงใหม่ 31 องศานะคะ ก็จะดูได้ว่าตอนนี้อำเภอเมืองเชียงใหม่ 26 องศานะคะ คือดูได้เหมือนใน Google เลย มีเช็คอินให้เราด้วยว่าเราอยู่แถวไหนนะคะ ตอนนี้นะคะเรา save Activity Cycling ของเราแล้วนะคะ ตอนนี้มันก็จะบอกค่าเวลานะคะ กี่ชั่วโมง ระยะทางหัวใจเราเต้น average เท่าไหร่นะคะ 140 burn ไปกี่แคลนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าความเร็วกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ 11 กิโลเมตร เพราะเราไต่อินทนนท์เนาะอันนี้เป็น elevation 2,232 นะคะ แล้วอันนี้มันเป็นมีไอเขาเรียกว่าอะไรอะตอนลงเขาว่ากี่เมตรด้วย downhill 1,515 นะคะ ก็ดีมาก ๆ เลย เดี๋ยวเราไปดูในกราฟในมือถืออีกทีนะคะ กับ TicWatch นะคะ ใช้ได้เลยนะคะ มิ้นดูค่า heart rate นะคะ ตรงค่ะ ตรงกับตัวไมค์ที่มิ้นใช้อยู่ แสดงว่าเขามีความเสถียรอยู่ แล้วก็เจ้าตัว GPS ดีมากค่ะ จับระยะทางได้แม่นยำค่ะ ตัวนี้ชอบเลย วันนี้นะคะมินออกมาปั่นจักรยาน เดี๋ยวเราจะลองใช้เจ้า TicWatch ตัวนี้นะคะ จับไมค์จักรยานดูค่ะ นี่นะคะก็ หน้าปัดนาฬิกานะคะ วันนี้ที่เราเลือกมาเป็นหน้าจอหน้าปัดแบบนี้นะคะ มีแสดงเวลาหัวใจเรานะคะ heart rate แล้วก็ก้าวที่เราเดินมาวันนี้นะคะ ก็ถ้าเราจะ จับ activity นะคะ วันนี้เราจะปั่นจักรยานเราเลือก cycling แล้วก็ go ได้เลย นี่ มันก็จะมีเวลาขึ้นแล้วเดี๋ยวก็จะมีระยะทางแล้วก็มีหัวใจเรานะคะ ก็เดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานกัน ซึ่งแสงนาฬิกาที่แสดงบนหน้าจอของเรานี่นะคะ คือเขาจะมีความ เหลือบ เป็นแสงแบบ ให้เรามองเห็นเวลาได้ตลอดนะคะ เวลาเรายกหน้าปัดขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ ตัว หน้าจอเขาก็จะเพิ่มแสง แล้วก็ทำให้เราเห็นหน้าปัดได้ชัดขึ้นนะคะ ซึ่งเราสามารถนำไปใช้จับเวลาจับระยะทางตอนวิ่งได้เหมือนตอนปั่นเลยนะคะ ก็จะสามารถดูหัวใจตัวเองได้ตลอดในขณะที่ออกกำลังกาย แบบต่างๆนะคะ ซึ่งตัวเนี้ย work มากสำหรับคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่ชอบออกกำลังกาย หรือว่าชอบใส่ไปเที่ยวได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ นะคะ ตอนนี้ก็ปั่นมา 21 โล หัวใจตอนนี้ตอนหยุดพักนะคะ ก็ที่ 100 เวลาเขาก็จับมาให้นะคะ ตอนนี้ แล้วเราก็สามารถดูเวลาได้ด้วยว่าตอนนี้ 9:30แล้วนะคะ เวลา พักไปหน้าจอก็จะดับเพื่อประหยัดพลังงาน พอพลิกขึ้นมาก็จะมีแสง แล้วก็แสดงหน้าปัดการ ใช้ปั่นจักรยานของเรานะคะ ขณะปั่นเขาจะบอกแคลอรี่ มีเวลาที่เราปั่นมานะคะ แล้วก็ heart rate ก็สามารถดูได้ ลงเขาแล้ว 89 โลแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะนี่ ก็จะมีหัวใจบอก 154 นะคะ แคลอรี่ เวลา แล้วเรา ยกขึ้นมาอีกทีสามารถดูได้ว่าแคลอรี่ 1,947 นะคะ เวลาเราใช้มา 3 ชั่วโมงกว่าแล้ว ตอนนี้เที่ยง 11 นาทีมีเวลาบอกตรงนี้ แล้วก็มี location นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกราฟในโทรศัพท์ทีหลัง ตอนนี้อีกนิดเดียวค่ะ จะถึงที่พักแล้วเมื่อกี้เราลงระยะทางที่ปั่นมาวันนี้ 6 ชั่วโมง 39 นาที burn ไป 3,165 แคลตอนนี้มันเป็นจอดอยู่นะคะ มันเลยเป็น 0.25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราสามารถนี่นะคะเรา save activity cycling ของเราแล้วนะคะ ตอนนี้มันก็จะบอกค่าเวลานะคะ กี่ชั่วโมง ระยะทางหัวใจเราเต้น average เท่าไหร่นะคะ 140 burn ไปกี่แคลนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าความเร็วกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ 11 กิโลเมตร เพราะเราไต่อินทนนท์เนาะอันนี้เป็น elevation 2,232 นะคะ แล้วอันนี้มันเป็นมีไอเขาเรียกว่าอะไรอะตอนลงเขาว่ากี่เมตรด้วย downhill 1,515 นะคะ ก็ดีมาก ๆ เลย เดี๋ยวเราไปดูในกราฟในมือถืออีกทีนะคะ กับ TicWatch นะคะ ใช้ได้เลยนะคะ มิ้นดูค่า heart rate นะคะ ตรงค่ะ ตรงกับตัวไมค์ที่มิ้นใช้อยู่ แสดงว่าเขามีความเสถียรอยู่ แล้วก็เจ้าตัว GPS ดีมากค่ะ จับระยะทางได้แม่นยำค่ะ ตัวนี้ชอบเลย เจ้านาฬิกา TicWatch ตัวนี้นะคะ มิ้นได้ลองเล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยเปลี่ยนหน้าจอได้แบบเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะมาให้ดูกันว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง กดปุ่มด้านบนขวานี้นะคะ ก็จะเป็นแอปต่างๆค่ะ ที่สามารถโทรศัพท์ได้สามารถดูหัวใจดูการนอนของเราได้เลยนะคะ ว่านอนมีประสิทธิภาพไหมนี่นะคะ ออกซิเจนในเลือดบอกหมดเลยนะคะ แล้วก็สามารถบันทึกเสียง มีปฏิทิน มีการแจ้งเตือนเวลา แล้วก็จับเวลาต่างๆนะคะ บอกอุณหภูมิ บอกอากาศในแต่ละวัน มีcontact การคนที่เราติดต่อด้วยนะคะ นี่เล่นได้เยอะเลย มีไฟฉายด้วย แถมมีตัว translate ช่วยแปลภาษาด้วยนะคะ
สำหรับหน้าปัดของจอนาฬิกา TicWatch นะคะ เราสามารถเลือกได้มากกว่าพันแบบเลยนะคะ เนี่ยสามารถกดเข้าไปแล้วก็เลือกหน้าปัดของเราได้ด้วยตัวเองเลย ชอบอันไหนก็เลือกอันนั้นเลยนะคะ ซึ่ง Activity ต่างๆนะคะของ TicWatch ก็ดีมากๆเลยค่ะ สามารถเปิดเครื่องนะคะ แล้วก็ save แบต save พลังงาน มีหน้าจอที่สามารถทำให้เราเห็นตัวเลขได้ชัด แล้วก็มีโหมด save พลังงานได้ดีมากๆเลยค่ะ คือเราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับมือถือเรานะคะ หรือว่าเปิด Airplane Mode หรือว่าจะใช้ไฟฉายจากตัวนาฬิกา TicWatch นี้ก็ได้เลยนะคะ นี่เป็นนาฬิกาไฟฉายนะคะ สามารถเปิดและปิดได้เลย แล้วก็เราสามารถสั่งข้อความเสียงนะคะ ให้ TicWatch ค้นหาสิ่งต่างๆที่เราอยากให้ TicWatch หาได้เลยนะคะ อันนี้มิ้นบอกไปว่าอยากดูสภาพอากาศนะคะ หรืออยากจะบอกให้ call หาใครได้เลย อันนี้เป็นวิธีการชาร์จแบตนะคะ หลักมากๆเลยกับเจ้า TicWatch ตัวนี้ประหยัดแบตสุดๆ จะใส่ไปเที่ยวหรือไปปั่นก็จ้าบสุดๆไปเลย